ไปประภาคารกัน
มันมีอะไรที่นั่นอะ
มันสวย
เฮ้ยพี่ดูทาง
ทาง
LGBT ออกเลยอ่ะดูทางพี่ดูทางพี่ดูทาง
ไม่ ไม่ ไม่
เชี่ย
อ่ะพี่บอกมาดิ
ตรงไป ขึ้นขวาขวา ขวา ไอเวนต้องขึ้น
พี่หลอกปะเนี่ย
อ้าวมันทางเดียวกัน เดี๋ยวซ้ายอีกทีนึง
พี่กวนตีนอยู่แล้วแหละ
เลี้ยวขวาเอ็งคุ้นอย่างเอ็งคุ้นทางอย่าง
เมื่อกี้คุณตอนนี้ไม่คุ้นแหละอ๋อคุ้นคุ้น
เออตรงไป ตรงไป ตรงไปเลี้ยวขวาไปตามถนนไปเลย แล้วเลี้ยวซ้ายเออแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อเออมัน เออจำได้แล้ว
เฮ้ยอย่าเหินอย่าเหิน เขียเอ้ยกูว่าละ
อย่านะอย่าเข้านะ แล้วไงต่อ
เออตรงไป เลี้ยวขวา
ทำไมมันไกลขึ้นเรื่อยๆวะพี่
ไม่เอ้ยเลี้ยวเอ็งต้องเลี้ยวขวา
พี่บาส
เออนั่นน่ะเดี๋ยวนั่นน่ะ เนี่ย
พี่บาสพาวนว่ะ พี่บาสไม่บอก
คุณทางยัง เอ็งคุณทางยัง
ไม่คุณก็เพราะพี่นี่แหละ
ตรงไปตรงไปตรงไปเลี้ยวขวาคุณยัง
พี่มันทางเดิมไม่สั่น
เฮ้ยอย่าเหินมีทางลงดีๆเถอะไม่ตรงเอ้า ควันขึ้นเลยไอ้ ย่าหาลงดีๆเออ เลี้ยวซ้าย เออ ตรงไป
ไม่ใช่แล้วพี่
ตรงไปตรงไปเลี้ยวซ้ายอย่าเดี๋ยวไป
พี่บาส
นี่ขวานี่ขวานี่ เออคุณยังคุณยัง
คุณ
เออเนี่ยเห็นป่ะภัตตาคารน่ะ
มาขับมาขับวนทำไมวะ
ไปป่ะ มาทำอะไรวะเนี่ย ทีนี้ไม่มาเบื่อละ เฮ้ยรถ
อ้าว แล้วใครอ่ะ
ขโมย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  เหี้ย
คุณล็อกรถ
เฮ้ย
รถใครวะ
ไม่รู้ รอดักรอดักรอดักพี่ว่าจะต้องมีคนมาเอา
นะ
มันอาจจะเป็นพวกขนยาเว้ย มาแอบรถไว้เอ็งแอบรถเอ็งแอบรถ มาปุ๊บปล้นเลย <laughs> เชื่อเอ้ยทีบเอารถไปแอบไปไกลก่อน เดี๋ยวเขารู้ ใส่หมวกไว้ใส่หมวกไว้
ไปแล้ว
เออ รอเลย เดี๋ยวมันต้องมีคนเข้ามาเว้ย รอปล้นแม่งเลย อะไร
คือ โคตรทำอ่ะ
มันไปไหนของมันวะ เราต้องรอไว้เราจะจับโจรทั้งทีอ่ะ เราต้อง
จับพี่ในโจร
แล้วถ้ามาก็คงคิดว่าไอ้คันนั้นต้องมีอะไรสักอย่างแน่นอนอะ เขาไม่มีอะไรเรามีอะไรพี่ เราจะปล้นเนี่ยครับมาที่เปลี่ยวขนาดเนี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อ้าว
ไหนอ่ะ สวัสดีครับ
ทำอะไรกัน อะไรกัน
ผมอุตส่าห์วางแผนแต่ดิบดี
เอาวันนี้ทำอะไรกันเนี่ย
มาหาเฉยๆค่ะ
ผมจะมาจับคนขนยาเนี่ย ไอ้คันเนี้ย
โหมาจับเหมือนกัน
แม่งเอ้ย ผมเกาะมานานแล้ว รอมันมาอยู่เนี่ย
พลาดค่ะพลาด mission ไม่ complete นะคะวันนี้คุณบ้า
แม่งเอ๋ย อุตส่าห์วางแผนได้ดีมันน่าจะว่ายน้ำมา
สรุปยังไง มารออะไรครับเนี่ย
รอรถกลับครับไม่มีรถแล้ว
มาแล้วกลับบ้านด้วยค่ะนะ กลับบ้านด้วยค่ะ พี่แบบนึง
โอ้โหวางแผนแต่ดิบ
อุ้ย
เจอกัน เจอกันครับ ปล้นแล้วเราปล้นสำเร็จเราปล้นสำเร็จ ไป เขาไม่ตามเขาไม่ตามมาเขาไม่ตามมา
แล้วก็ขับต่อ
ขโมยรถ
พี่ตะโกนไปนะ
ให้พี่ตะโกนเหรอเองก็เอาเองเอาดิเองเอาดิ
พี่ตะโกนไปนะ
หาน้ำไหมเอาไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างหลังเปล่า เฮ้ยเขาบิน
ว่า
เขาอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
จะรถมาคืนสักหน่อย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนั่นน่ะโดนอยู่นะ อยู่ข้างๆอยู่ริมขวาอยู่ริมขวานี่นั่นนั่นว่ายน้ำอยู่นะ
ไม่เห็นพี่กิ๊บไม่เห็น
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอาเงินมาให้ได้ค่ะ อยากได้รถคืนไหมคะ
พวกเราปล้นเรียบร้อยแล้วครับคันนี้เราปล้นเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยข้างหน้ายายอย่าเข้าไปกลับมากลับมา
อย่าค่ะอย่าเข้าใกล้ค่ะ เอา
วิ่งวิ่งกลับ สภาพนี้ได้วิ่งกลับ
เอาเงินมาค่ะนะ
นี่คือการปล้นนะครับเนี่ย
เอารถข้ามขึ้นมา
นี่คือการปล้นนะครับ <laughs> พวกเรายังปล้นได้อยู่ เฮ้ยจิ๊บ จิ๊บทิ้งสถานจิ๊บหนีจิ๊บหนีจิ๊บหนีอย่าอยู่อย่าอยู่ เอ็งอยู่ไหนอะจิ๊บเอ็งอยู่ไหนเอ็งอยู่ในน้ำเหรอ
ไหนอ่ะ
พี่อยู่ข้างหลังเองพี่อยู่ข้างหลังเอง เอารถเขามาถ่วงน้ำทิ้งกันไหน นี่นะ ไม่ยอมให้ตังค์เราก็ต้องเจออย่างเงี้ยแหละ
นี่ไงพี่ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยใช่เหรอ
เออเมื่อกี้เขาอยู่ซอยหน้า ไอ้ถอดพี่ถอดหมวกแล้วเราไปถามเขาว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ถอดหมวก
ไปไปไปถอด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 
ถอดหมวกก่อนถอดถอดถอด
เออไปไป ไหนวะเจออย่างวะนะ
นี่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 ข้างหน้าข้างหน้า
เอ้า รถไปไหนอะ
อะไรคะรถอะไรคะน่ะ
พวกผมกำลังหารถกลับบ้านเลยครับเนี่ย
ผมโดนขโมยรถ
อ้าวใครทำเหรอคะ
ฮะ
โดนขโมยรถ
เอา
ใครเป็นคนทำคะน่ะ เห็นหน้าไหมคะ
ไม่เห็นครับเขาใส่หมวก
อ๋อ โอ้เสียดาย
มากันสองคนนะครับ
พอจำรูปพรรณสันฐานได้ไหมครับเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเขามาแบบเดียวกับพวกคุณเลยว่าแบบมาขอรถกลับบ้านหน่อยผมว่าจะพาไปส่งกลับบ้าน
เอา
เมื่อกี้กันก็โดนปล้นรถเหมือนกันค่ะเป็นสองคนเหมือนกันค่ะ
เฮ้ยสองคนเดียวกัน
เขามาขอเงี้ยเขาบอกว่าขอกลับบ้านกลับบ้านด้วยครับ
ใช่ใช่เขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเนี่ยหนูก็เลยต้องมาขอน้ากลับบ้านด้วยเนี่ย
ผมหารถกลับกันอยู่ครับเนี่ย
ผมก็ไม่ยืนหรอกโบกรถอยู่
เอานี่ไงจักรยานมาแล้ว
โบกโบกโบก โบกโบก
นาย นาย นายโอ้โหขอนายแม่งโคตรสวรรค์เจ้าโปรดเลยวะ
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ยนายนาย
ไปส่งเราได้ไหมอ่ะ
นาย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 อย่าเพิ่งรีบนาย
นายนะ นายไป
เรา นายพวกเราขอได้ไหมคันเนี่ย
ถ้าจะดักกันขนาดนี้ขอคนละ500ครับ
โอ๊ย
เพิ่งเข้าเมืองมาจนจัดเลย
ไม่
คือ
พอดีว่ารถผมโดนโจรปล้นนะครับ
ใช่ครับแถวนี้โจรดุนะระวังนะครับ
ใช่ค่ะระวังนะคะระวังนะคะ
ระวังครับโจร
รู้สึกว่าคนที่บอกว่าโจรดุนี้จะน่ากลัวกว่าโจรนะครับ ผมไม่มีอะไรให้ปล้นนะเพิ่งเข้ามานะ
เฮ้ยพว
ไม่ไม่ไม่การ์ดอะโดนปล้นรถมา
กผมโดนปล้นกันทุกคนเลยครับเนี่ย
ไม่มีกลับบ้านเลยเนี่ย อ้าวน้าไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว
เอา
อ้าวเขาไปไหนแล้วอะคะ
เอา
เดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ
ชีวิต
สู้ๆนะครับเนี่ยโอ้โห เข้ามาถึงก็โดนปล้นเลย
คำพูดปลอบใจมันช่วยอะไรไม่ได้ครับแต่ตังค์500นี่ผมซื้อข้าวได้
มันโอนให้ไม่ได้ค่ะเวลยังไม่ถึงค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับบัตรประชาชนเวลยังไม่ถึง
อ๋อ ต้องเวลเท่าไหร่ครับ
สามค่ะ
เอาจักรยานไปเทิร์นครับ
งั้ นไปส่งผมด้วยนะครับ
แต่
โอ้ยดีครับดีครับดีครับเราต้องไปด้วยกันครับเดี๋ยวโดนโจรปล้น
ไปไหนคะน่ะ ใช่ค่ะ
จอนนี่แหละครับจอนนี่แหละครับ
นี่ค่ะ
อันนี้คือทำเก็บหอยแล้วครับเนี่ย
นี่ครับจักรยาน คันนี้ครับ
สู้ๆนะครับผมสู้ๆไว้
จักรยานที่ผมเอามา
ล็อกรถด้วยนะครับ
เราเจอกันนะคะแล้ว ระวังโจรปล้นค่ะ
ขอบคุณครับพวกคุณนี่น่ากลัวกว่าโจรอีก
<laughs> น้าต้องระวังนะคะน่ะโจรเดี๋ยวนี้มันดุ
ไม่ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมคนหนึ่ง
<laughs> เมื่อกี้กัดงงเลยกัดขับรถมากับพี่บาสอยู่ดีๆอ่ะเออแล้วเขาก็มาแบบตีกัดอ่ะกัดเจ็บหมดเลยค่ะ
ใช่
แล้วการเห็นว่าเขาบอกว่าเออเมื่อกี้เขาก็ไปปล้นคนหัวโล้นๆมา <laughs> กัดเลยรู้ว่าเป็นน้า
ผมว่า น่าจะคนเดียวกัน
ไม่ใช่
โอ้ยอยู่ยากขึ้นทุกวัน
กัดเลยรู้ว่าเป็นน้า
ก็ผมกำลังจะไปส่ง
กัดก็เลยวิ่งมาหาน้า
โจรสมัยนี้มันดุอย่างวะเนี่ย
กำลังจะไปส่ง มากันสองคน
เฮ้ยเขียนลงพักอะไรวะน่ะอุ้ย
นะ นะคะ
พามาดูรถครับ เอ้าไม่ลงกันเหรอ
เมื่อกี้มาตามจับคนร้ายเหรอคะนะ
<laughs> อะไรนะครับ
เมื่อกี้มาตามหาคนร้ายเหรอคะ
ใช่ ครับว่าจะมาแจ้งความ
เอ้ยผมว่า
อ๋อการฝากแจ้งอะไรนะคะ
เฮ้ยปล่อยให้มันโตไปก่อนผมว่านะ
แจ้ง แจ้ง ว่าจะแจ้งความสักหน่อย
แจ้งความ
โอ้ยเรามากลับมาถึงสักที
ขอบคุณนะคะ